สวัสดีครับ Hi สวัสดีครับ อันยอง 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 สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาไลฟ์ก่อนที่คืนนี้จะมีไอ้ลงไหนนะครับ EP ที่ อ๋อ EP 8 EP 8นะ EP 8 EP ใช่ EP 8นะฮะ ก็ตอนนี้คือปิงนัดพี่มีนไว้3 ทุ่มแต่ว่าพี่มีนอาบน้ำอยู่นะครับเพิ่งกลับจากถ่ายละครเสร็จก็เหนื่อยๆนิดนึง เดี๋ยวรอพี่มีนกันนะครับ มีใครไปดูคลิปเต้นมาแล้วบ้างขอดูหน่อย <laughs> โอ้ครั้งแรกที่ได้ดูเลยอ๋อดีใจด้วยนะครับ วันนี้เล่นเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลย ปกติไลฟ์คนเดียวเขาแบบต้องพูดอะไรอะเขาต้องพูดอะไรบ้างอะเขินสิก็ไม่เขินหรอกแต่ไม่รู้จะพูดอะไรอะไม่รู้จะพูดอะไรเลยเฮ้ยพี่มีนมาแล้วเดี๋ยวนะเป่าผมแป๊บหนึ่ง <laughs> ทุกคนพี่มีนบอกว่าเป่าผมแป๊บหนึ่งอ่ะพี่มีนบอกเป่าผมแป๊บหนึ่งพี่มีนทุกคนไปพิมพ์ดิพี่มีนเร็วหน่อยพี่มีนเร็วหน่อย Hi international fans <laughs> นั่งสมาธิให้ดูหน่อยครับ <laughs> วันนี้รับบทคุณครูภาษาไทยเหรอ ไม่ได้รับบทแต่ว่า คนพูดผิดเยอะ เดี๋ยวปิงกิตนันเนี่ยเขาเรียกกันแบบ ปิงกิตตินันอะไรเงี้ยเรียกปิงกิตตินันกันหมด งงเลยปิงกิตตินัน ไม่แต่ก็ไม่งงหรอกเพราะว่าแบบชีวิตนี้คนเรียกแบบปิงกิตตินันแบบเยอะมาก ผมก็จะบอกว่ากิตตะกิตตะ <laughs> เป่าผมนานแท้ <laughs> แท้กิตตานัน พี่เข้ามาแล้วแต่ว่าพี่เป่าผม นี่เขาแท็กพี่มีนแล้วเห็นไหม ปิงก็เนี่ยเขาน่าจะเบื่อหน้าปิงแล้วปิงไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ผมกินข้าวแล้วครับ อิ่มมาก อิ่มมาก เอ้ากดรับเหรอ นะ มาแล้ว accept กดไปเลย มายังไง ได้ไหม เฮ้ยมาแล้ว คุณเพิ่งเป่าผมเสร็จแล้วฮะ
โอ้โห
คุณเพิ่งเป่าผมเสร็จแล้วฮะ
ยังไม่แห้งเลยเนี่ย ยังไม่แห้งเลย
เฮ้ยแล้วคุณรีบจัดเลยวะ วันนี้คุณรีบจัดเลย
รีบสิ ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ทันทุกคน
เออ วันนี้เรามาไลฟ์
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เรามาไลฟ์เพราะอะไรครับพี่เมย์
เรามาไลฟ์ก็เพราะ เรามาไลฟ์นี่แหละ
ไม่ใช่
<laughs> ยอก
อยากดูไอ้ไหม
เฮ้ยทุกคนดูอันนี้กันยังไงดู YouTube ยัง
เออ YouTube ปิงยังไม่ได้ดูเลย
จริงเหรอพี่ก็ยังไม่ได้ดูพี่ถึงห้องเลย
เอ้า
เลยมาถามทุกคนก่อนว่า โอเคไหม กินโคตรอิ่มอันนั้นอะ วันนั้นอะ
วันนั้นอ๋อโอ้โห
กินอิ่มมาก
วันนั้นนี่คือแบบ เดินแบบตัวไม่ตรงอะ ตัวงออะไม่ไหวแล้วอ๋ออิ่มมาก
เออคือแบบปวดท้องเลยอะจุกเลย
อิ่มแบบอิ่มมาก สวัสดีคนดู15,000คนนะครับ โอ้มาจากไหนกันคะเนี่ย
สวัสดีครับ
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 เฮ้ย พอเวลาไลฟ์สองคนมันก็จะตัดเหลือแค่นี้ครึ่งหนึ่ง
แต่ไม่รู้ว่า
วันนี้ถ่ายละครเนี่ย
ภาพเออมันก็เออมันตัดจริงอะ
วันนี้ถ่ายละครเหนื่อยไหมฮะ
เออไม่เหนื่อยครับ โอเคเหนื่อยขับรถเฉย
ไม่เหนื่อย เหนื่อยครับเราวันนี้ฝนตกรถติดฮะ
ๆมันตกรถติดแล้วก็ตื่นเช้าขับรถไปตั้งแต่เช้าแล้ว
กี่โมงฮะตื่นกี่โมง
ตื่น7 โมง
ตื่น7 โมง
ใช่ เพราะพี่ที่กองคณะพี่9:30ไง
อืมเฮ้ยจะออก7 โมงอ๋อพี่มีไปแถวไหนนะ อ๋อบอกไม่ได้
บอก location ไม่ได้
อ๋อบอกไม่ได้
<laughs> นี่ก็จะให้ตอบอย่างเดียวเลย
<laughs> ที่อยู่ด้วยกันต้องขอเวลานอกวะ
เออขอเวลานอกแป๊บ
ขอเวลานอกนะ
ขอเวลานอกครับจารย์
ขอเวลานอกครับ
<laughs>
ทำไมมันไม่เห็นครับแบบ คนพิมพ์มา
ไม่เห็นเหรอปิงต้องเลื่อนขึ้นปะ
ใช่ปิง ปิงเลื่อนขึ้นแล้วนะ แบบมันเห็นแต่แบบคนที่แบบเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อมาแล้ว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  นี่
ไหนลอง spoil ทีนี้ดิ
เนี่ย เนี่ยกำลังจะพูดเลย ไหนคุณมีนลองเล่าสิครับว่าคืนนี้มันจะออกเป็นยังไงฮะ EP 8
คืนนี้ ทุกคนจะได้เห็น น้องสาวของผมนะครับ
น้องสาวชื่อ
น้องสาวชื่อ จอมขวัญ
<laughs>
จอมขวัญ เออแบบจำตัวละครสลับกันไปหมดแล้วตอนเนี้ย
จอมขวัญ
จอมขวัญ
แต่ EP นี้น่าจะนะ น่าจะมีทุกคู่เลยไหม
เฮ้ย
หรือเปล่าไม่อันนี้ผมไม่แน่
ใช่เพราะจากใน teaser แล้วมีพี่เซฟแล้วก็ตอนแรกของ teaser จะเป็นแบบ
ใจมีพี่จอม
นี่คู่ของจอมเพื่อนเราเพื่อนแก๊งเรา
เดี๋ยวหลังจาก on EP 8 ไปใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะลง React นะฮะ ที่วันก่อนเราไปถ่ายกันเป็น React ของ EP 7 นะครับก็
EP 7 EP 7
ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะฮะ
ครับ ทางไหนทางช่องทางไหนนะครับ
ทางช่องแล้วทางช่อง YouTube M Choice TH นะครับอย่าลืมกดไป sub เอ้ยอย่าลืมไปกด subscribe กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กิ้ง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  กิ้งกิ้ง
กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งอ่ะ ตอนนี้พี่มีนแสดงเรื่องไหนคะตอนนี้พี่มีนแสดงหรือตอนนี้กำลังถ่าย
ถ้าตอนนี้
ตอนนี้พี่มีนตอนนี้กำลังถ่ายอยู่สองเรื่องนะครับผม เรื่องดุจอัปสรก็รักท่วมทุ่ง ช่อง3กด33
กด33ดูย้อนหลังได้ทาง
เอ้ยไม่มีมีเอ้ยมีบอกว่าวะ มีปะ
ผมยิงคำถามตอบยากปะ
คือไม่ได้เตรียมอะไรเลยเนี่ย
แบบสดๆเลย
ไม่ได้เตรียมแบบ ไม่ได้คิดอะไรไว้ก่อนเลย
แล้วต้องมาแบบเรียวๆไงคุณเขาชอบอะไรเลย
เออไม่รู้ว่าเรียวแต่อันนี้แบบเร็วเกินอ่ะไม่ทันคิดอ่ะ
เออเรียวเกินเนี่ย
มันเร็วมันเร็วไป
เรียวแบบเรียวเกิน
ไหนใครรอดู EP 8อยู่บ้างครับผม เฮ้ยเอ้ยครั้งก่อน Twitter ลงแฮชแท็กผิด
เออ
เออไปลง EP
คุณเขาเบอร์ไง
6 คือแบบเบลอร์มากลง
เบอร์
EP 6แต่จริงๆ EP 7แล้วนะแต่คือวันนั้นอ่ะเราก็รู้นะว่าแบบ7นะคือก็คือ7 7 7
ได้
แม่งไป6ได้ไงวะ
<laughs>
เออ
ก็คุณโก้อะคุณเป็นชั้นไหนสองอะ
เออเออช่วงนี้นอนน้อย
คุณเป็นชั้นไหนสอง
นอนน้อย เชิญไหนนอนน้อยด้วยเหรอ
ฮะ
เชิญไหนนอนน้อยด้วยเหรอ แบบเป็นแบบพี่อ่ะ มันก็นอนเยอะนะ
อ๋อชั้นไหน
แต่ละซีนนี่คือนอน
เยอะเยอะ โอ้ชั้นไหนนอนชั้นไหนนอนเยอะมาก
กิน แล้วก็กิน กินเยอะ กินกับนอนนี่คือสิ่งเสมอกัน
แต่เรียกก็คือเช็ดตัวให้แล้วก็ นั่งหลับอยู่อย่างนั้น
อืม <laughs>
สุดยอดนะ
เออแบบที่สุด
ภาพบุรุษ
อืม
นะคนพิมพ์มาว่าน้องวิวน้องวิวอะไรล่ะ น้องปิงรีวิวไปเรียนเต้นกับพี่มีนหน่อย
เปลี่ยนชื่อ
<laughs> ไม่ผมจะอ่านคำว่าน้องปิงเนี่ยแล้วผมก็ตามไปเห็นคำว่าวิวพอดีมันเลยเป็น
<laughs>
น้องวิวนะฮะ
อ๋อเลยลวกคำ
ใช่ ก็สนุกมากวันนั้น
ไหนไหนลองรีวิวดิลองรีวิวดิ
วันนั้นก็เหนื่อยมากอะเหนื่อยใช่ไหมวันนั้นเหนื่อยเสร็จแล้วก็ไปกินกินเสร็จก็คืออิ่มมากเหนื่อยก็คือเหนื่อยมาก
เหนื่อยทั้งวันวันนั้นทั้งวัน
ใช่ วันนั้นคือสุดวันนั้นคือแบบสุดทั้งวัน ไปเรียนเต้นก็สนุกดีฮะ
สุด
ก็ตอนแรกก็ที่เห็นออกมางั้นก็จริงๆหลายเทคมากนะ
จริงหลายเทคไม่แต่ที่ดีใจกันตอนสุดท้ายนี่คือเราอ่ะอยาก ทำไม่ทัน2 ชั่วโมงจริงๆเราแบบว่าพอเต้นผิดบางคนเต้นผิดบ้างแบบเต้นไม่ตรงแบบ
ใช่ใช่
จำท่าไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็หยุดหยุดแป๊บนึงแล้วก็ต่อเราต่ออย่างเงี้ยเราแบบไม่มีพักเลยนะคืออยากให้ทัน 2 ชั่วโมงจริงๆจะได้แบบได้วิดีโอมา
ใช่ ใช่
คือวันนั้นแบบเหนื่อยเลยตื่นมาอีกทีนี่คือปวดตัวมากอีกวันหนึ่งอ่ะ
เอ้ยเออผมมีเรื่องจะเล่าคือ
ปวดขาปวดหลังแบบปวดหมดเลย
ตื่นมาผมนึกว่าผมโดนผีอำเว้ยแบบ
<laughs>
ปวดปวดแบบปวดแบบขยับแบบไม่ได้เลยนะมันก็ปวด เฮ้ยเป็นไรวะแบบ
เออแต่ปวด
เออ ปวดแบบปวดมากจริงๆตื่นมาโห
แต่สนุกนะสนุกดีแบบไม่ได้เต้นนานมาก
สนุก
โคตรนานนานจริง
พี่ผมจะเล่าเรื่องอะไรวะ
ๆเอ้ยโทรเรียกนะ ถ้าจะเล่าอะโทรเรียกนะ
อะไร
คิดนานไหมวะ
โทรเรียกเหรอ
โทรเรียกโทรบอกไว้นะ
โอเคงั้นรอบอีกประมาณ4 วันนะสี่วันสี่วัน
สี่โอ้โห4 วันพี่ก็คงลืมแล้วแหละว่าแบบรอคำถามอะไรอยู่
สี่วันเบา
คงลืมแล้วแหละ
ๆสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ ไอ้ยปิงบอกอันนี้อย่างว่า
นะ
ลงไลฟ์กี่โมง
ว่า
บอกไปยัง
อย่าง
เราจะลงไลฟ์กัน
อย่าง
สามทุ่มครึ่ง นะครับ
สามทุ่มครึ่งนะ
สามทุ่มครึ่ง
เนี่ยพอลงไลฟ์เสร็จปุ๊บใช่ไหม คุณคนก็เข้า YouTube นะฮะเข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า M Choice TH แล้วคุณก็ไปดู One Day with มีนปิงป่ะ
<laughs> ใช่
ใช่ปะ
กำลังจะแซวเลย
เออ นั่นแหละ เป็น One Day with มีนปิงนะฮะก็ ไม่รู้กี่นาทีเหมือนกันครั้งที่แล้วประมาณ20กว่านาทีใช่ไหมครั้งนี้ก็ น่าจะพอๆกันหรือเปล่า
ใช่เปล่า 20 กว่านาทีเหรอ
ไม่แน่ ไม่แน่ใจ
ใช่ไหม
ใช่ ครั้งที่แล้วแบบเกือบ25นะถ้าไม่จำไม่ผิด
อ๋อ
ครั้งนี้ก็น่าจะพอๆกันนะฮะ ก็ฝากทุกคนไป ปั่นวิวกันด้วยนะฮะ ฝากทุกคน
ฝากด้วยนะครับผม
ได้
M Choice นะครับช่อง YouTube
ลืมใช้ดีเฮนะได้อย่าลืมกด Subscribe นะครับกรอบสีแดงนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนะ นั่นไง ขายสุด
จริง หายมาก อย่าลืมกินข้าวให้ครบ8 ชั่วโมงนอนให้ครบ3 มื้อครับโอเคเลย
อะไรนะกินข้าว
<laughs> ไปนอนก่อนเลยครับ <laughs> ตอนนี้ควรพักผ่อนที่สุด
กินข้าว 3 ชั่วโมง
กินข้าวให้ครบ8 ชั่วโมง
เอากินข้าว 8ชั่วโมง
นอนให้ครบ3 มื้อ
กินข้าว8 ชั่วโมง โหกินเสร็จตัวต้องเป็นยังไงนะกินข้าว8 ชั่วโมงอะ
เฮ้ย น้องเข้าใจคำว่ามุกปะ เขาเก็ตป่ะมุกเนี่ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ๋อ
เข้าใจไม่คือผมแบบผม
อ๋อโอเค
ไม่ผมเล่นตามน้ำไงแบบโหกินข้าว8 ชั่วโมงแล้วก็แบบตื่นมาเอ้ยไม่ใช่ตื่นมากินเสร็จโหตัวเป็นแบบ
อ๋อโอเค
ซูม ตัว
เอาเอา
เป็นอะไรดีอะแหละตัวอ้วนอะเออตัวอ้วนอะ
เอา อ๋อโอเค ครบ8 ชั่วโมงนี่คืออิ่มตั้งแต่20 นาทีแรกอะนะ
นั่ง8 ชั่วนั่งกินข้าว8 ชั่วโมงฮะกินอยู่20 นาทีแล้วที่เหลือก็นอน แต่ก็คืออยู่บนโต๊ะกินข้าวไงก็คือกินข้าว
ก็คือข้าวเต็มปากแล้วนอนอย่างนั้นเลย
เออช่างพูด ใช่ผมพูดอะไรไม่รู้เหมือนกันปล่อยปล่อยไปไปครับ
คือพูดไปเรื่อย ไม่หมายถึงเราสองคน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะมีคนพิมพ์มาว่าแบบ คือออกไปคุยกันหลังไมค์ไหม
เฮ้ยมีคนบอกว่า reaction ลงแล้ว ใช่เหรอ
เรียก
อ่าใช่ reaction ลงแล้ว
EP
มันเด้งเป็นไงเนี่ยเห็นไหมผมกด
อ๋อ
subscribe แล้วผมกดกระดิ่งใช่ไหมพอแล้วมันลงคลิปปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บเป็นไงแหมทุกคนต้องไปกดแล้วนะฮะ
อืม ของของจริง <laughs> ขายของว่ะ ขอแคปรูปหน่อยมา
อ่าได้
เอาท่าไหนดี
แค่นี้
อืม ท่าไหนต่อ
แค่ไหนต่อ แหม
มันแบบว่ามันปึ๊บทะลุหน้าจอไม่ได้นะ ทะลุไปถ่ายด้วยทำมือด้วย ทำไงวะ
งั้นผมอันนี้พี่ต้องทำอะไร
ก็คือนี่ไง ทำได้ปะ
ฮะ
ปึ๊บปึ๊บหัวใจไงหัวใจหัวใจอย่างเงี้ย ทำได้ปะ
เออ
เอองงว่ะ
เอองง
อย่าเลย
คืออะไรอ่ะ งง
เนี่ยทำรูปหัวใจไง
เปลี่ยนท่าไหม เปลี่ยนท่าไหม
โอเค
ท่าอะไรดีอะท่าอะไรดี
ท่าอะไรดีครับ
แค่นี้ ผมทำอะไรของผมเนี่ย
อ่าอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอะไรดี
นั่นสิท่าอะไรดี
อีกรูป เอาแมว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 ก็ได้แมว โอเคได้ไหม ทันไหมฮะทุกคน
ทันไหมครับ
ทันไหมฮะ คิดถึงพี่มีนหุ่นหมีมากอุ้ย อุ้ย คิดถึงพี่มีนหุ่นหมี
85 โลนะตอนนั้นนะ
อืมอืม
85โลนะครับ
แล้วอ้าว แล้วตอนนี้พี่มีนหนักเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือ เจ็ด เจ็ดเจ็ดเอ็ด72เนี่ยแหละประมาณคือลดมาเยอะมาก
ไม่แต่มัน
ใช่แล้วพอพี่ลดใช่ป่ะขึ้นยากแล้วทีเนี้ย คือกว่าจะขึ้นไป85นี่คือทำยากมากเลยนะทั้งแบบต้องกินเยอะๆแบบอัดเข้าไปอะไรเงี้ยคือทรมานมากแล้วก็ต้องฟิตเนสด้วย
หรอ
แต่พอลงเท่านั้นแหละลงแบบแป๊บเดียวก็ลงแล้ว
แต่ว่าถ้า
เดี๋ยวตอนนี้กำลังกลับไปฟิตอยู่
ดูจากตัวเลขอะมันก็ดูไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้นนะ แบบกับหุ่นที่มันดูลงมาเยอะมากอะสำหรับปิงปิงว่า
สิบ
11เหรอเท่าไหร่นะ85เหลือ71
จาก85
14 เออก็เออเออก็เยอะอยู่14กิโล
เหลือ 71 ก็เยอะนะประมาณ5 โลนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะถ้าแบบน้ำหนักลง
เออใช่ใช่14 โลเออสิบหนึ่งสิบ
ที่นี่แบบล ง ลงเลย
ได้14 โลพี่มีนแบบอดข้าวอะไรอย่างงี้ไหม
พี่ทำ IF แล้วก็คุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย แบบหนักมาก ทำอยู่ประมาณ4 เดือนก็เห็นผลละ สี่เดือน
สี่เดือน
ใช่4 เดือน มันต้องใช้ความอดทนเอ้ยอดทน
เกินปุยมุ้ย
เออแต่ช่วงนั้นนี่คือหน้ามืดบ่อยมากเพราะไม่กินน้ำตาลไม่กินอะไรเลยแบบของหวานอะไรเงี้ย
เกินปุยมุ้ย
กินแต่น้ำเปล่าเลย แบบ
กินแต่น้ำเปล่า
น้ำเออ น้ำเปล่าแล้วก็
น้ำเปล่า
เออเออเออนั่นแหละ5 บาท10 บาทเนาะ
โอ้ยนี่น้องปิงใส่ริวใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยเดี๋ยวปิงเล่าพร้อมฟังเล่าพร้อมฟังเลยเดี๋ยวเล่าพร้อมกันทีเดียว
เล่าพร้อมฟังสรุปจะเล่าหรือจะฟัง
<laughs> ใจเย็น ก็คือ ตอนนั้นเนี่ยตอนใส่อ่ะก็คือใส่ครั้งแรกเลยคือใส่เข้าไปปุ๊บแล้วมันแบบ มันทรมานมากอะตอนใส่เข้าไปมันเสียวมากอะมันเสียวในตามันพูดไม่ถูกเหมือนแบบมีอะไรแบบแทงอะ
อืม เออพี่ก็เคย
แล้วพอแบบพอมอง
เข้าใจฟิลอยู่
พอมองอ่ะมันก็จะเหมือนแบบเราอ่ะมีสีขาวแบบรอบๆตาเราอ่ะ
มันเหมือนมีเป็นฝ้าเป็นฝ้าเหมือนคล้ายๆฝ้า
เออ ใช่ใช่ใช่รอบๆตาเราใช่ไหมแล้วพอไปที่งานอ่ะคือแสงอ่ะมันเยอะแสงมันเยอะมากแล้วพอเราไปยืนตรงข้างหน้าคือมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เออ
มองเป็นแบบเห็นแต่แบบสีขาวๆแล้วก็เห็นคนคือเห็นเป็นคนแต่ว่าแบบ
อืม ไม่รู้ว่าใคร
อธิบาย เออมันมองไม่เห็นอ่ะ ปิงก็อ๋อครับครับครับปิงมองไม่เห็นเลยจริงๆแล้วพอกลับมาคือมันเป็นคอนแทคแบบ
อ่ามองไม่ชัด อืม
one day อ่ะก็คือใส่แล้วก็ทิ้งเลย
อ่าอ่า
ใช่ ช่างแต่งหน้าเขาติดให้
อ๋อ
ครั้งแรกในชีวิตคือคนเขาก็แบบเฮ้ยน้องปิงจะทำอะไรวะโอ้ยเดี๋ยวแบบน้องปิงจะทำอะไรเดี๋ยวมัมหมีจะให้กำลังใจนะอ๋อที่ไหนได้ใส่คอนแทคเลนส์
อ่า เฮ้ยแต่ครั้งแรกเป็นอะไรที่ รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบสะดวกสบายขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่
เข้าใจนะมันถือว่าสำหรับเรามันยากนะครับมัมหมี
ยาก มัมหมี
สำหรับพวกเรามันยากนะครับ
มัมหมีหนูปิงและเครื่องตามากเลย
<laughs> เฮ้ยแต่มันราคาจริงแบบพี่ใส่ได้ประมาณ
ใช่
เต็มที่อ่ะไม่เกินแบบ2 ชั่วโมงอ่ะคือไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้ผมใส่ต้อง โอ้ผมวันนั้นผมใส่ต่ำนี่6 ชั่วโมงโอ้
แต่น้องสายตาปกติปะ
อ๋อไม่ใส่ตาปกติ
อืมพี่ก็ปกติ
เอ้า
ทำไมอะ ไม่ก็ที่ใส่คอนแทคเลนส์นี่คือใส่ทำงานนี่แหละไม่ได้ใส่สายตา
เอ้า
ใส่ถ่ายงาน
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่มันมีคนใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าสายตาด้วย
ใช่
แต่ตอนถอดนี่คือแค่ พี่ชามถอดให้ปิงอะตอนถอดแค่แบบเอานิ้วแบบไปปึ๊กแค่เนี้ย
ตอนถอดรู้สึกว่าง่ายกว่าตอนใส่อะ
เนี่ยพี่ชามบอก
ก็คือพี่อะ ตาเล็กใช่ไหมแล้วแบบโอ้โหกว่าจะใส่ได้คือน้ำตาไหลอะ
พี่ชามบอกปิงว่า เหมือนง่ายนะเหมือนง่าย
อืมมันง่าย
แต่จริงๆปิงว่ามันก็น่าจะยากอยู่เพราะว่า
แต่ไม่แต่เราต้องชินต้องรอชินให้ชินก่อน
เอานิ้วไปแตะ เดี๋ยวนะนี่เรามาคุยกันเองหรือว่าเราอะไรนะ
ถ้าใส่บ่อยอะ <laughs> เอ้ยโปรโมทซีรีส์ดิ
โอเคนะก่อน จะไปนะครับ
<laughs> คุยเพลินเลยนะ นึกว่าโทรคุยกันเอง
คุณมีนะคุณมีนวันนี้ฝากซีรีส์ EP 8นะครับ
ครับผมก็ สำหรับ EP 8 นี้ครับก็ฝากด้วยนะครับฝากติดตามเหมือนเดิมเลยแล้วก็ขอแฮชแท็กด้วยนะครับไอ้ลงใน EP 8 นะครับผม ขอ Top 5 หรือ Top 3 หรือ 1 ก็ได้นะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะ
ครับ 5 ทุ่มนะฮะทุกคน
ครับผมขอโทษด้วยนะวันนี้เพิ่งเลิกกองแล้วกลับมาแล้วก็เพิ่งอาบน้ำแล้วก็ออกมาไลฟ์เลย
เรามารอกันที่หน้า
ก็ไม่ทันตอนแรก
เฮ้ยแต่ตอนนี้คุณเริ่มผมแห้งแล้วนะ
เออก็จนผมแห้งแล้วเนี่ย
ผมเริ่มแห้งนะ <laughs>
<laughs> ตอนแรกยังมันมาอยู่เลย
ฝากดูกันด้วยนะครับ
อืม มันดีนะทุกคนอย่าลืมนะ
ฝากดูกันด้วยนะ ฝากดูกันด้วยนะ อ้าว
ตาไม่ไหวแล้ว
ตาไม่ไหวแล้วคืออันนั้นนี่ง่วงไหม
อืมแบบตื่นเช้า
แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าอีกไหม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมพรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมง
เหมือนเดิมเลย7 โมง
7 โมง ไกลไกลอะไรล่ะเช้า
ใช่7 โมงตื่นขับรถ
โอเค เจอกัน 5 ทุ่มนะครับช่อง
โอเคครับ
3นะ
ฝากด้วยนะ
ไอ้ลงใน EP 8ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
วันนี้นะครับทุกคน
เอาฝันดีล่วงหน้าด้วยนะ Good night นะครับ
วันนี้ล่วงหน้าครับผม
บ๊ายนะ
คุณนายนะปิง
เอ้า เฮ้ย <laughs> Good night นะครับบี้
เป็นไงครับ
นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Good night FC ทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย